อ่ะ
มันต้องใช้ไอโฟน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาบรรยายนะคะเรื่องการถอยวัยนะคะกับ เรียกว่านวัตกรรมใหม่นะคะเกี่ยวกับอาหารเสริมที่บำรุงสุขภาพค่ะก่อนอื่นนะคะวันนี้เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เรานะคะดรรัตน์ นวรัตน์ชัยสุดนะคะที่สยามฟิวชั่นคุยซีนค่ะวันนี้อ้าวส่งไอ้นี่มาให้แนนกะเพราหมูฮ่องกงไข่ดาวอ่ะของป๋าอะไรเอ่ย
น้ำพริกน้ำยาอะไร
ขนมจีนน้ำยาปูของป๋าพี่ชัยน้อยเลิศ
ครับ ครับผม
อ่ะแล้วของป๋าอะไรเอ่ย โอ้ยอันนี้อร่อยมากหมูฮ่องก
สวัสดีจ้ะ
ง
เอาสวัสดีครับ
อ่ะของกุ้งนางอะไรคะพี่วรสเชิญเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ฮะต้องมา present อาหารอันนี้ขนมจีนน้ำยาปูอันแนะนำหน่อยเด็ดไอดอลค่ะ
ขนมจีน กุ้งนางจ้ะ
ค่ะอ่ะพี่เชิญพี่วรสค่ะเชิญเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
เอาต้องเข้าไปด้วยเหรอ
ค่ะค่ะค่ะ
โฆษณาสปอนเซอร์รายใหญ่
นะเอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะพี่วรสพี่วรสเชิญเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่วรส
อ่าครับครับ
อ่ะอันนี้อะไรเอ่ยโอ
อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
้กะเพราไก่ไข่ดาวพี่วรส
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวโอ้น่าทานมาก
อันนี้อร่อยมากเลยจากสยามฟิวชั่นคุยซีน
โอ้ย โอ้ โอเคเลยโอเคเลย
นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะดรรัตน์
เออ ครับ ครับ
นวรัตน์ชัยสุดนายกสมาคม
ครับ อ่า
ไทยธุรกิจสากลไทยจีนค่ะจากสยามฟิวชั่น้
โอ้ครับครับครับ โอ โอเค
สุขุมวิท24นะคะซึ่ง
โอเคครับโอเคครับ
เป็นสปอนเซอร์เราค่ะนะคะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยดีใจมากเลยพี่อย่าเพิ่งไปไหนนั่งฟังก่อนอ่ะ
ครับครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ อ่าโอเคขอบคุณครับ
นะคะก็วันนี้เนี่ยนะคะพี่วรสค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณนัทนะคะซึ่งเป็นผู้รอบรู้
อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับ
ครับ
ทางเลือกใหม่ของสุขภาพ้
โอ
นะคะแล้วก็มี
ครับครับยินดียินดีฮะ
เรียกว่าของดีๆมาให้เราได้สร้างงานสร้างเงินสร้างสุขภาพ
โอ้ครับครับครับ
นะคะชื่อว่า Resveratrol
โอ้
นะคะอ่ะก่อนอื่นนะพวกเราวันนี้เรามานั่งกันหลายคนต้องขอต้อนรับพี่นัทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับคุณนัทครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
พี่นัทเชิญค่ะ พี่นัทขึ้นเวที
มันขึ้นเวที
สูงไปหน่อยวะ อ่ะ
ได้
อ่ะอันนี้คุณพี่นัทนะคะให้หนูขึ้นหรือ
เออใช่ เอาคุณขึ้นเนี่ยถูกต้องแล้ว
ลง
เออถูกละ
อ่ะ
เออใช่ใช่
อันนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่นัทขาวันนี้เนี่ยมีอะไรมาให้พวกเราฟังเนี่ยวันนี้คน
ครับ
โอเค
นั่งฟังเยอะเลยอ่ะเชิญบรรยายเลยค่ะ
อ๋อก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนเราอายุเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรค ประจำตัวกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ทางหมอเขาเรียกโรค NCD
ค่ะ
NCD ก็ย่อมาจาก Non Communicable Disease ทุกคนก็เป็น หมอก็เป็นครับ ทีนี้ว่าใน ในสิ่งที่พวกนี้มันไม่สามารถที่รักษาได้ มันเป็นโรคเรื้อรัง แล้วทุกคนก็กินยาเป็นกรรม โดยเฉพาะประเทศไทยตอนนี้เป็นไตกันประมาณเกือบ10 ล้านคน ฟอกไตเกือบล้านคน ไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลย แต่สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้ก็ยังมีนะครับ สามารถฟื้นไตได้ แล้วรับประกันผลด้วยนะฮะไอ้ที่ผมจะคุยถึงก็คือเรื่อง resveratrol ซึ่งทางดรเดวิดซินแคลร์จาก Harvard Medical School เนี่ยของอเมริกาเขาได้ค้นพบตัวนี้ออกมานะฮะ
ลอง
ทีนี้ทางเราก็ไปศึกษาจากไอ้วารสารทางการแพทย์ตีพิมพ์อะไรต่างๆเราก็พบว่าที่บ้านเราเนี่ยมีมันเบอรี่ซึ่งมี resveratrol เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เราก็สามารถที่จะมาทำแห้งโดยไม่ทำลายสารโพลีฟีนอล
ค่ะ
ฟลาโวนอยด์วิตามินอะไรต่างๆเนี่ย
ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะพี่เนาะ
มันก็จะไม่ทำลาย เพราะฉะนั้นผลเลยมีเยอะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ในเน็ตก็มีขายเต็มนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นการสกัด
ค่ะ
แล้วก็สังเคราะห์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสารพวกนี้มันไม่สามารถที่จะดูดซึมได้ง่าย ผลที่ได้ก็เลยไม่ค่อยดี
ค่ะ
แต่ของเรามันเป็นผลไม้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าลูกหม่อนมันเบอรี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้เข้มข้น
ค่ะ
1 เม็ดมันเบอรี่เนี่ยเท่ากับกินไวน์แดง4 แก้ว ผลทางยามันนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่
เพราะนั้นวันหนึ่งถ้าคุณกินคนเป็นมะเร็งเนี่ยกิน12 เม็ดวันหนึ่งกินไวน์48 แก้วสงสัยจะไม่ไหว
ค่ะ
ก็กินเป็นตัวนี้ไป แล้วก็รับประกันได้ว่าค่ามะเร็งดีขึ้นไตก็จะฟื้นได้
ค่ะ
แล้วทุกโรคที่เป็นโรค
ค่ะ
NCD เนี่ยฟื้นตัวหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เราสามารถรับประกันสินค้าเราได้
ค่ะค่ะก็อันนี้เนี่ยคือถ้าคนสนใจเนี่ยสามารถจะติดต่อมาที่เบอร์อะไรดีพี่หรือเบอร์หนู
ก็ทาง คุณ Nancy นะครับเพราะว่าเราทำเป็นเครือข่ายเนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะโฆษณาได้
เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่สบายจริงๆใช่ไหมพี่เหมือนเราช่วยเพื่อนมนุษย์อะเนาะ
ถูกต้องครับ
0859399909สนใจนะคะก็โทรมาสอบถามได้
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะอธิบายสรรพคุณนะคะอันนี้ถือว่าคือหนูมีเรื่องเล่าให้พี่นัทฟังตอนที่หนูไปมาเลใช่ไหมหรือไปออสเตรเลียเนี่ยแนนก็พาทัวร์ไปเขาให้แนนพาไปโรงงานเขากวางเขาก็เอาเขากวางเนี่ยมาสกรีนเป็นสเต็มเซลล์มาขาย
ฮะ
แต่เชื่อไหมคะพี่นัทกระปุกหนึ่งเนี่ย95,400 บาท
ครับ
หนูก็ช่วยขายนะ
อืม
ขายมันขายดีนะแต่ช่วงหลังเนี่ยคนไทยเศรษฐกิจนะเนาะพี่และอีกอย่างหนึ่งทางเลือกใหม่ในการดูแลเนี่ยเราใช้ธรรมชาติจากผลไม้
ถูก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยหนูว่าราคามันดีมากเลยกระปุกละ
ถูกต้อง 2,500
2,520 บาทมี
ครับมี 100 เม็ด 100 เม็ด
ร้อยเม็ด นะซึ่งถูกกว่ากันโอ้โหกี่เท่าอ่ะนะอันนี้นะคะก็ ไม่หายยินดี
คืนเงิน
คืนเงิน และสิ่งที่เวลาเราจะไปขายเนี่ยพี่นัทเขาก็ให้แนนมา คุณแนนก็ทดลองนะคะ เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ คุณแนนทานให้หนูทานนะ
ครับ
แล้วก็ ทานแล้วรู้สึกดีขึ้น รู้สึกถอยไว
ครับ
นะคะ ก็มีรางวัลเนาะคนทายว่าแนนอายุเท่าไหร่ก็รับฟรีไปหนึ่งกระปุกดีไหม
<laughs> ได้ได้ได้
<laughs> หรือทายว่าพี่นัทอายุเท่าไหร่รับฟรีไปหนึ่งกระปุก
เออ ครับ
0859399909 นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะให้ทุกท่านนะคะ ก็ชมฟังบรรยายนะคะ แล้วก็เราจะมีเหมือนกับแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ทานแล้วจึงบอกต่อ
อ๋อใช่ใช่
ของเราไม่มีขายในท้องตลาด
ไม่มีต้องเข้าเครือข่ายเพราะว่า
ใช่
ของพวกนี้มันไม่สามารถที่จะโฆษณาได้เนื่องจากว่ามีกฎหมายควบคุมว่ารักษานู่นรักษานี่ก็จะโดน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปากต่อปาก
แต่สมมุติว่าตอนนั้นเพื่อนแนนก็ไปฟอกไตอ่ะพี่ ฟอกไตทีต้อง3,000กว่าเนี่ย
เออก็เขากินตัวนี้ควบไปไตเขาจะดีขึ้น
เป็นไง ไม่ต้องไปฟอกกันแล้วกัน
ถ้าดีขึ้นถึงระดับหนึ่งแพทย์ก็จะสั่งหยุดเอง
อ๋อ อ่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆที่ดู การถ่ายทำอยู่นะวันนี้เพื่อนๆก็ดูกันหลายคนเหมือนกัน วันนี้ห้องส่งเรานะคะ ก็มีคนเข้ามาฟังนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีเหมือน meeting แฟนคลับ Fasai skyblue
ครับ ครับ
นะคะ ก็มีอาหารเลี้ยงฟรี เครื่องดื่มเลี้ยงฟรี มีกาแฟ มี snack ไม่เสียตังค์
ครับ
แล้ววันนี้สมัครสมาชิก
ถูก
ฟรี
เอ่อ
ต้องมีโค้ด
สมาชิก โค้ด2,500ครับ
ใช่ 2520
แล้วก็เราทำเป็น Uni Level บวก Stair Step
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าถึงตัวนี้แล้วก็ ทางผมเองก็รับประกันนะฮะว่าถ้าไม่ดีขึ้นเราคืนเงินนะฮะภายใน2เดือน
ค่ะ อ๋อ ได้ได้
อันนี้คือยืนยันแล้วก็ทำมา 4-5 ปีแล้วแล้วก็หลายคนกินก็ได้ผล
ใช่ใช่
แล้วก็ได้ผลที่ชัดเจนด้วยนะฮะคือจากการตรวจของหมอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก่อนกินแล้วก็หลังกิน
ได้
เพราะฉะนั้น
เราก็ต้องเอาผลหมอมาสิพี่
ถูกถูก
ถ้าผลลดเราคือเงิน
ถูก
เอ้ย ถ้าผลลด
<laughs> ถ้าผลไม่ได้เราคืนเงิน
ต้องซื้อ เออ <laughs> ถ้าผลไม่ดี
เราคืนเงินเลย
เราคืนเงินอ่ะ
เพราะว่าในสินค้าพวกนี้ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ไม่มีการรับประกันถึงขนาดนี้แล้วผมการรับประกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งในโลกนี้เนี่ย
อ๋อค่ะ
เราคิดว่าไม่มีแต่มันมีฮะ
ค่ะค่ะ
ทุกโรคที่เป็น NCD ไม่ว่าความดันเบาหวานมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อัลไซเมอร์
ค่ะ
คนที่เป็นอะไรต่างๆพวกนี้กินแล้วจะดีขึ้นหมดนะฮะ
ค่ะ แล้วคนที่เขาเป็นกรวยไตอักเสบหรือ เป็นเกี่ยวกับตับอะพี่
อ๋อดีขึ้นหมดนะฮะเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันเป็นการสร้างเสริมเซลล์ให้แข็งแรง
อืม เออเหมือนที่พี่เคยบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยแนนอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยแนนไม่เป็นอะไรเลยเพราะแนนทานไวน์แดง
อ่าถูก
เพราะว่าไวน์แดงมีอะไร
มี resveratrol อยู่ในนั้นฮะ
ในผลองุ่น
ครับ
ทำให้คนไม่เป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นเวลาไวน์ก็จะโฆษณาว่าไวน์เนี้ยแก้โรคหัวใจ
ถูก ใช่
เพราะฉะนั้นไวน์ก็ขายดีมาก
ถูก
ก็คือไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้นะซึ่งพี่นัทของเราได้มา
ถูก
ให้ความรู้กับเรา
ครับ
นะคะอ่ะแล้วมีสิ่งหนึ่งนะคะเราก็วันเนี้ยคนที่มาฟังเนี่ยเราแจกฟรีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
0859399909 เราจะมีการเรียนรู้อย่างนี้ทุกวันเสาร์
คือแจกไปแล้วต้องกินนะครับ
ไม่กินเราเสียดาย
ของคือคนที่เป็นโรค NCD เนี่ยไม่มีทางรักษานะมันเป็นโรคเรื้อรัง
ใช่ ค่ะ
หมอก็เป็นนะครับ
อืมอืม
หมอแค่ให้ยาเราไปประทังเท่านั้นเอง
ค่ะ
การที่จะบำบัดให้ดีขึ้นต้องกินตัวนี้อย่างเดียวฮะ
ค่ะค่ะ เพราะฉะ
ไม่มีทางอื่น
นั้นเนี่ยก็สอบถามมาได้นะคะที่
ถูก
0859399909 ค่ะนะคะแล้วก็เราจะมีบรรยายอย่างนี้ ทีละกลุ่มละ 20 คนทุกวัน
ครับ
นะคะพี่นัทก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสารซึ่งรักษาสุขภาพ
ถูก
นะคะแล้วก็ที่บอกนะใครทายอายุแนนเท่าไหร่ ถูก
ถูก
หนูไม่เคยบอกอายุใครนะพี่
ไปหนึ่งกระปุก อืม โอเคครับ
0859399909 พี่นัทให้ฟรีเนาะ
ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
<laughs> พี่ชายเราพี่ชายเรา
ไปแล้วต้องกินนะครับ
เออแล้วพี่นัทน่ะทายว่าอายุเท่าไหร่
อืม
พี่นัทก็บอกผมก็ให้ฟรี เนาะให้เขาทายอายุใช่ไหม
เออ อ่าอ่า
0859399909กับเทปนี้นะคะ
ครับ
เราออกเผยแพร่ไปทั่วโลกค่ะสำหรับแฟนคลับ Nancy Fasai skyblue ค่ะอ่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเรสวราโทนคุณนัทนะคะขอบคุณสยามฟิวชั่นคุยซีนด็อกเตอร์
ครับ ครับ
นวรัตน์ชัยสุดซึ่งมีขนมจีนน้ำยาปูนะแล้วก็คะน้าหมูกรอบอร่อยอยู่สุขุมวิท24วันหลังไปมีอาหารจีนด้วยนะ
อร่อยอร่อย ได้ได้ได้
พี่นัทก็ทานเจ
ครับ
น้ำปลาร้าแม่เวลินจากวิรัต
ฮะ
นะคะแล้วก็เครื่องกรองน้ำทำดีวิดีมากเลยเขากรองเป็นน้ำแร่น่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ใช่แล้วก็สบู่รักษาสิวฝ้าหน้าใส
ล้างแล้วหน้าใส แต่กินตัวนี้ก็จะใสขึ้น
ใช่ วิงวิงของพี่เจี๊ยบเอสเคการบัญชี
ความสวยความงามนะฮะคือผู้หญิงที่เป็นฝ้าเป็นสิวอะไรเยอะแยะเนี่ย
นะคะ อ่า
กิน resveratrol ตัวรุ่นนี้เข้าไปเนี่ยน่าจะใสขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใสขึ้นแน่นอน
ใช่ใช่นะคะก็เดี๋ยววันเนี้ยหนูขายได้แล้ว5
ครับ
คน
โอเคครับ
<laughs> นะคะขอบคุณมากค่ะพี่นัท
อืม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่นัทจะขึ้นบรรยายในเรื่องการที่เราจะสร้างเงินสร้างงานสร้างสุขภาพยังไง